อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาเจียวมันหมูกันนะครับ เป็นน้ำมันจาก อ่ามันหมูนะครับ ที่ได้จากการซื้อที่ตลาดนะครับ หรือ ร้าน อ่าห้างแล้วกันนะครับ ก็มันหมูเรานำมานะครับ หั่นนะครับ เขาจะมาเป็นเส้นๆ เราก็หั่นประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ อ่าเพราะว่าเวลาเจียวแล้วเขาจะหดนะครับ นำมาหั่นเสร็จแล้วเนี่ยอ่าเราก็มาใส่หม้อนะครับ แล้วก็ใส่น้ำไปนะฮะทีนี้ใส่ไว้นิดเดียวนะครับ ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยเดียวนะครับ ถามว่า เอ๊ะบางท่านกลัวว่าน้ำมันจะไม่ออก ถ้ามันหมูสุกจริงๆแล้วออกนะครับ แล้ววิธีนี้จะทำให้ กากหมูที่ได้จากการเจียวเนี่ยไม่ดำนะครับ อย่างที่สองก็คือ ไม่กระเด็นนะครับ ไม่กระเด็น ไม่กระเด็นฮะตั้งไฟ ไฟผมใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงเล็กน้อยนะครับ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องพลิกบ่อยนะครับ เราก็พลิกให้เขาขาวทั่วกันนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมจะเบาไฟลงนะครับ พอเขาเริ่มสุกแล้ว น้ำมันก็จะเริ่มออกมานะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับว่าท่านต้องการ มันหมูเนี่ย ลักษณะกากหมูที่ได้เนี่ย มีอมน้ำมันนิดนึงหรือว่าอยากได้แห้งๆนะครับ แต่ถ้าอยากได้แห้งๆเลยนะครับ มันก็มี วิธีนะครับ ก็คือท่านสามารถที่จะ ตักกากหมูเนี่ยขึ้นมาก่อนพักเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เลี้ยงไฟในน้ำมันให้ให้ให้เขาไม่ไม่ร้อนมากนะ ไม่งั้นน้ำมันจะไหม้ไม่สวยนะ สีน้ำมันจะออกเหลืองมากนะครับ ก็ พักกากหมูเสร็จแล้วเนี่ยพอตากให้เย็นนะครับ ก็แรงไฟขึ้นนะครับ แล้วก็เอากากหมูที่เราตักขึ้นมาเนี่ย ลงไป ทอดใหม่อีกครั้งเนี่ยกากหมูจะกรอบมากเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้น้ำมันเนี่ย น้ำมันหมูที่เราจะเอาไว้ใช้เนี่ยมันก็จะมีความเรียกว่าสีมันจะเข้มขึ้นนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นนะครับ ชอบกลิ่นที่มันเจียวออกมาได้อ่อนๆนะครับอ่า ส่วนกากหมูนะครับ ก็สามารถเอาไปทำ เมนูอื่นได้นะครับ เอาไปกินกับน้ำพริกเนาะ บางคนก็เอาไปคั่วทำน้ำพริกกากหมูนะครับ บางคนก็เอาไปกินกับส้มตำใช่ไหมครับ อร่อยเลยนะ หรือว่าผมมีเมนูนะครับที่ทำอยู่ข้างๆนะครับอ่าขอไปดู เมนูนี้นะฮะ อ่าเป็นเกี๊ยมไฉ่ต้มผักกาดดองนะครับ ใส่กระดูกหมู ตรงนี้ผมก็จะมีกากหมู ที่ได้จากการเจียวเห็นไหมครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็จะทำให้ มีรสอร่อยนะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับอ่ะเรามาดูกากหมูเรากันดีกว่า นะครับ นี่ฮะ สังเกตนะครับ จากที่น้ำระเหยไปแล้วเนี่ย ที่เหลือออกมาจะเป็นน้ำมันแล้วครับ มันจะไม่ค่อยกระเด็นนะครับ มันจะไม่ค่อยกระเด็นอ่า เผอิญว่าไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ จากการที่กลับ กากหมูแล้วนะครับ เห็นไหมครับ บางส่วนก็จะเริ่มออกสีขาวแล้วนะครับ ไม่ไม่ออกสีชมพู นะครับ เป็นสีขาวใสๆละ เป็นเหมือน มันหมูที่เริ่มสุกนะครับ สังเกตนะครับ ก็จะมีเสียงนิดหน่อยนะ อันนี้ผมเบาไฟลงไปแล้วนะครับ ก็ใช้การเจียวอย่างนี้ นะครับ ส่วนถ้า ท่านต้องการ กากหมูที่เขาเรียกว่าฉ่ำหน่อยนะครับ ก็เอาขึ้นนะครับ ก็จะทำให้น้ำมันไม่สีเหลืองมากนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเออกากหมูที่ได้เนี่ยอยากได้กรอบกว่านี้นะครับ มันก็มีเทคนิคคล้ายๆกันที่เราทอดหมูกรอบเนาะ ก็พอเขาเริ่มเหลืองนะครับ ก็ตักขึ้นพักไว้ให้เย็น แล้วเราก็อุ่นไฟต่อนะครับ อุ่นไฟในน้ำมันต่อ แต่อย่าให้ร้อนมากครับ ไม่งั้นน้ำมันจะ สีจะออกไปทางเหลืองนะฮะ บางคนบอกไหม้นะครับ จากนั้นพอกากหมูเริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็เร่งไฟขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็ลงไปทอดอีกทีเนี้ย กากหมูเขาจะกรอบนะครับ แล้วน้ำมันเนี่ยจะออกไปเยอะเลยนะครับ ก็จะได้กากหมูที่อร่อย แต่ว่าน้ำมันหมูที่ได้จากการเจียวในครั้งนี้อาจจะ ไม่ไม่ถูกใจบางท่านนะ บอกว่ามีมีกลิ่นที่ค่อนข้างไหม้นะครับ ก็ต้องแลกกันนะครับ หรือบางท่านบอกว่าอ่ากากหมูไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปอุ่นที่ฝาอบลมร้อนหรือว่ากระทะอ่าเขาเรียกว่า หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ แต่หม้อทอดไร้น้ำมันนี่ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ส่วนใหญ่จะไหม้ไปเลยนะฮะ ให้ใช้เป็นฝาอบลมร้อนจะดีกว่านะครับ ส่วนการที่เราเติมน้ำเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะเจียวเนี่ย มันจะทำให้ อ่ากากหมูหนึ่งไม่ดำนะครับอ่าไม่ค่อยดำนะครับ สีจะสวยนะครับ อย่างที่สองก็คือว่ามันจะ ไม่กระเด็นนะครับอ่ะเราก็จะมีการ เดี๋ยวต้องคอยพลิกแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวกลับมาใหม่แล้วกันนะครับ เอาละครับผมก็กลับ พอสมควรแล้วนะครับ ก็ มันก็จะไม่ติดหม้อแล้วนะครับ ตอนนี้ บางท่านที่เป็นห่วงว่ามันจะติดหม้อหรือเปล่านะครับ จะใช้เป็นหม้อหรือกระทะก็ได้ครับ ผมเลือกเป็นหม้อเพราะว่าเวลากระเด็นเราจะได้ไม่ ไม่เกลื่อนนะ ไม่เกลื่อนที่ครัวนะครับ แล้วก็น้ำมันหมูเนี่ยครับ เท่าที่ใช้กับตัวเองนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวก็คือว่า ใช้ประกอบอาหารนะครับ ได้หลายอย่างอะผัดผักอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่ใช้มาเทียบกับน้ำมันพืชแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่ work from home มาเนี่ยใช้น้ำมันหมูมาโดยตลอด ก็รับประทานอาหาร อาจจะสองมื้อบ้างนะครับ จะลดมื้อลง เหมือนเหมือนตอนช่วงก่อนหน้าที่จะล็อกดาวน์เนี่ยก็ก็ ก็ทานสองมื้อแต่เป็นนอกบ้านเนาะเขาก็ใช้น้ำมัน พืชน้ำมันอะไรเงี้ยครับ แต่สังเกตว่าใช้น้ำมันหมูแล้วมัน ผมรู้สึกว่าน้ำหนักไม่ได้ขึ้นอะไรนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ ก็ไปลอง พิจารณาดูนะครับ เพราะว่าน้ำมันหมูเนี่ยเราก็ใช้กันมานานแล้วเนาะ ก่อนที่เราจะมีอุบัติการของ อะไรล่ะโรคภัยไข้เจ็บเยอะขึ้นเนาะ เออคนสมัยก่อนก็ใช้น้ำมันหมูนี่แหละนะครับหรือถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งเขาใช้น้ำมันไก่นะครับหรือมันวัวอะไรนี้นะครับอ่ะแล้วก็ ในในที่นี้เราใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ ก็เจียวไปนะครับเขาก็จะเริ่มสีเข้มขึ้นนะครับอ่า เราก็ต้องคนนะครับ กลับมันนั่นเองอย่าเรียกว่าคนคนเลยนะ เห็นไหมครับน้ำมันจะเริ่มออกมาแล้ว ทีนี้มันหมูนะครับที่เราได้เนี่ยมันก็แล้วแต่เกรดเนาะ ส่วนใหญ่จะได้มันแข็งมา มันก็อัตราการแลกน้ำมันอาจจะไม่เยอะนะเยอะเยอะไม่เท่ากันนะครับ บางล็อตได้มานี่ ได้มันมาค่อนข้างดีนะครับ ก็จะได้น้ำมันเยอะนะครับ อันนี้ ก็อันนี้ก็ก็ยังยังคุ้มอยู่นะครับเจียวเองดีกว่าครับ เห็นเคย ว่าจะซื้อแบบที่เจียวมาแล้วแต่เขาแช่เย็นมานะครับเท่าที่อ่านส่วนประกอบแล้วรู้สึกว่า จะมี ใส่ อะไรล่ะ ใส่สารประกอบแล้วกันนะครับที่ทำให้เขาอยู่ตัวได้นะครับแต่เราใช้วิธีนี้นะครับ ผมก็จะเจียวประมาณนี้ใช้ประกอบอาหารหนึ่งสัปดาห์นะครับก็จะเจียวใหม่อีกรอบหนึ่งอย่างนี้เราจะได้น้ำมัน หมูที่ไม่หืนนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆผมที่เคยบอกว่าเจียวน้ำมันหมูไว้แล้วเหม็นหืนผมก็เลยถามว่าเจียวไว้เยอะเหรอเขาบอกว่าก็เจียวเป็นหม้อแหละนะครับแล้วก็ใช้สองถึงสามสัปดาห์ผมว่ามันเยอะไปนะครับก็ใช้สัปดาห์ต่อสัปดาห์จะดีกว่านะครับ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับเห็นไหมครับก็ได้น้ำมันมา เยอะพอสมควรนะครับ ก็นะครับเจียวเก็บไว้นะครับอ่ามันหมูถ้าซื้อมาแล้วใช้ไม่หมดนะครับ ที่ที่เป็นดิบๆมาเนี่ยเราก็แบ่งครึ่งหนึ่งนะครับเอาไว้ใช้ อ่าแบ่งเป็นผมซื้อมาหนึ่งกิโลนะครับแบ่งเป็นถุงละครึ่งกิโล นะครับ แล้วก็ส่วนที่ยังไม่ใช้เนี่ยเราก็แช่ช่องฟรีซไว้นะครับ ส่วนที่จะเอาลงมาใช้ก็เราเอามาวางในช่องปกติเพื่อละลายน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้แล้วก็เวลาจะใช้ก็เอามาล้างนะครับเพื่อนเพื่อนไม่ต้องกลัวว่าล้างแล้วจะทำให้เจียวแล้ว น้ำมันกระเด็นนะครับก็ยังไงเราก็ต้องใส่น้ำอยู่ดีนะครับใส่น้ำแล้วเห็นไหมครับมันไม่ค่อยกระเด็นครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่กระเด็นผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะ มันจะมีหนังหมูปนไปด้วยเนาะบางบางบางมันหมูมันจะปนหนังหมูมาด้วยตรงนั้นมันจะกระเด็นมันจะแตกนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่แตกละ ครับจากที่เจียวมาสักครู่หนึ่งแล้วนะครับผ่านไปประมาณ ห้านาทีนะครับ ก็ กากหมูก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับจริงๆแล้วเอาขึ้นเลยก็ได้เพราะว่าน้ำมันก็สีกำลังสวยนะครับ เพราะว่าถ้าไปนานกว่านี้กากหมูสวยแต่ว่าน้ำมันจะเสีย นะครับที่ที่แจ้งไว้อ่ะผมก็เริ่มเอาขึ้นแล้วนะครับ ก็เสด็จอย่างนี้ก่อน ถ้าท่านใดอยากกินกากหมูแห้งๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้เอาไป อุ่นต่อที่ฝาอบลมร้อนนะครับ ก็นะครับ อันนี้ก็ล็อตสุดท้ายแล้ว พักไว้ ก็น้ำมันฮะสีจะสวยอย่างนี้นะครับ ถ้ารอกากหมูสวย ตัวน้ำมันจะ สีไม่สวยแล้วฮะ จะเริ่มไหม้อ่ะอันนี้ผมก็ปิดไฟละ อันนี้ก็พักเอาไว้นะครับ พักเอาไว้ ก็จะฉ่ำๆนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วก็ถ้ามีเวลาก็ เอาไปรีดน้ำมันที่ฝาอบลมร้อนอีกหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บนะครับ หรือใครจะรอเย็นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เขาก็จะสวยเหมือนเดิมนะฮะ เพราะส่วนที่เป็นมันเนี่ยเขาก็จะกลับเข้าไปแล้วนะครับ เอาไปทำอาหารต่อก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปอุ่นไว้กิน กับส้มตำก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็จบ คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ